อะไรนะอะไรนะ
เอาให้พูดไงขายเค้กไง
ไข่เค้ก
อืมเค้กยังไงเค้กเราเป็นยังไง
อร่อยอร่อยไหมคะ
อันนี้เค้กอะไรคะ
เค้กส้มกับอันนั้นอันนี้อันนี้ที่ปากินอ่ะ
กีวีค่ะ
กีวีกับส้ม
อืมอร่อยมากเลยไหม
อร่อยมาก
กี่บาทคะ
มาก อืม
กี่บาท
สิบบาท
ฮะ
สิบบาท
สามสิบบาท
สามสิบบาท
อืมเอาพูดใหม่พูดดีๆดิอ่ะชวนชวนคนมาชวนคนมากินเค้ก พูดใหม่ชวนชวนคนมากินเค้กยังไง
อืม เค้กเค้ก
เรียกสมมติเรียกลองเรียกลองเรียกคนมากินเค้กร้านเราทำไงเราจะขายเค้กอ่ะ
มากินเลยนะคะ มากินมากิน มากิน
อ่ะชวนดิแบบว่าพูดยังไงเราเป็นแม่ค้าขายขายเค้กอ่ะ เค้กร้านเราอร่อยตรงไหน
มากินหน่อยนะคะมากินหน่อย มากิน
กี่บาทคะ
อืม ถามขอสิบบาท
อร่อยไหมคะ
อร่อย
บ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย